นักปฏิบัติบอกว่าตนเองปฏิบัติ ความโกรธไม่มีแล้ว แต่พอจริงๆไปเจอสิ่งที่มากระทบทำให้ทนไม่ได้ เรียกว่ามีอาการปี๊ดแตก
อือฮึ
ค่ะ ก็จะ เรียนถามว่าถ้า เป็นเช่นนี้ เราควรบอกนักปฏิบัตินั้นไหมคะว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่บอกสิ่งที่สอนคนอื่นยังไม่ใช่ค่ะเจ้าค่ะ
อือฮึ หมายถึง หมายความว่า
ตนเองเป็นนักปฏิบัติ
นักปฏิบัติ
แล้วเที่ยวบอกคนอื่นว่าตัวเองไม่โกรธ
อือฮะ อือฮึ
อะไรประมาณนี้นะคะ
อือฮึ
แต่เวลาพอเจอเรื่องกระทบที่มันบีบคั้นทนไม่ได้ จะมีอาการปี๊ดแตกใช้คำว่าไม่น่ารักอย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
แสดงแบบ ควบคุมตนเองไม่ได้ต่อหน้าคน อื่นๆอย่างเนี้ยเราควรจะบอกว่าสิ่งที่ท่านบอกอ่ะมันไม่ใช่
อือฮึ
ว่าคุณยังละไม่ได้อย่างเงี้ย
หมายถึงบอกเขาเองเหรอ
ใครจะต้องบอกหรือเขาจะรู้ตัวเองไหมว่าสิ่งที่
อือฮึ บางทีก็เขาก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เป็นคนบอก บางที เราไม่สามารถไปบอกเขาได้ นะถ้าคนแบบไม่เคยมีนิสัยวาสนาร่วมกันมาเนี่ยพูดยังไงก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะ บางทีก็ต้องเห็นเองบางทีก็ต้องมีครูบาอาจารย์บอกบางทีก็ต้องมีคนบอก แต่นี่นะ บางทีประสบการณ์มันก็สอนเขาเองด้วย ประสบการณ์ เราไม่โกรธหรอกแต่ข้างในนี่ ระวังตัวให้ดี
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
<laughs> นะ
คำถามต่อไปนะบอกว่า พระอาจารย์ สอนบอกว่าให้ดูลมหายใจให้ ยาวก็รู้สั้นก็รู้ นี่ แต่ที่ปฏิบัติมาเนี่ย ให้ดูจิต
อือหือ
ก็จะเรียนถามว่าการดูลม หายใจกับการดูจิตน่ะต่างกันอย่างไรเจ้าคะ
อือหือมันอาศัยกัน อาศัยกัน ถ้าพูดถึงการปฏิบัติเนี่ยต้องยกทางสายเอกขึ้นมานะทางสายเอกเขาเรียกว่ามหาสติปัฏฐานสี่ มีกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานแล้วก็ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นะ ลมหายใจเนี่ยเป็นเหมือนกับกาย กายหนึ่ง นะกายหรือว่าเป็นของหยาบ ถ้าเราดูเราก็จะเห็น บางทีบอกให้ดูจิตถ้าเราไม่มีกำลังมากพอก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเราไม่โกรธนั่นแหละแต่มันก็ยังโกรธอยู่ มันก็เลยต้องอาศัย นะอาศัย หลักของเครื่องระลึก ถ้าเราไม่มีหลักของเครื่องระลึกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะ โลดโผน นะโลดโผนโลดแล่นไป ตามความคิดของตัวเองบางทีเราคิดดีนะ เห็นไหมเราคิดดีแต่ว่าเราไม่มีสติมากพอที่จะเห็นโทษของความคิด แต่ว่าคิดดีนี่แหละ นะคิดเรื่องธรรมะนี่แหละ นะแต่พอเผลอปุ๊บมันก็ไปเรื่องคนอื่นอีกแล้วอย่างเงี้ยนะ ลมหายใจเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอานาปานสติ นะ ก็เรียกว่าเบื้องต้นเป็นสิ่งที่เราควรรู้จักลมหายใจก่อน ถ้าเราเห็นลมหายใจชัดบางที เราอาจจะเห็นความบีบคั้นของอารมณ์ ที่ซ่อนอยู่ในใจ นะ หรือบางทีเราอาจจะเห็นมันร้องเพลงบ้างมันด่าคนนั้นบ้างมันว่าคนนี้บ้างมันคิด ชั่วๆบ้างคิดดีๆบ้างบางทีเราอาจจะไปเห็นสิ่งนี้มันละเอียดกว่า นะแต่มันก็อาศัยกันอยู่ในความรู้นี่แหละ นะ ความรู้เนี่ยถ้าเรียกว่า วิญญาณขันธ์ นะ วิญญาณขันธ์เนี่ยประกอบไปด้วย อารมณ์ด้วย นะ วิญญาณขันธ์นี่คือผู้รู้ หรือเรียกว่าวิญญาณ นะกองของความรู้ก็ได้ รู้อะไร รู้รูป รู้รูปเรารู้ผ่านตา แล้วก็มีอารมณ์ ชอบใจและไม่ชอบใจอันนี้เรียกว่าเวทนา นะรู้รูปรู้เวทนาเวทนาคืออารมณ์ ถ้าเราจำได้ผู้หญิงผู้ชาย นี่เรียกว่าสัญญาเรียกว่าความทรงจำ นะแต่ถ้าเราคิดปรุงแต่งไป นะ เราเห็นแล้วเราคิดปรุงแต่งไปในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีเรียกว่าอาศัยความคิดเนี่ย ก็เรียกว่าสังขาร คิดไปคาดคะเนไปคาดคะเนไป แต่ถ้าเราเห็นแล้วมันย้อนอดีตได้เรียกว่าสัญญา เห็นอดีตเนี่ยเรียกว่าสัญญาหรือว่าเห็นไปในส่วนของอนาคตเนี่ยเรียกว่าสังขาร นะ เรียกว่าขันธ์ทั้งห้านะ รูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะถ้าจะแยกให้ชัดก็คือรูปกับนาม ก็คือกายกับใจ ถ้าจะพูดแบบสรุปนะ กายกับใจกายก็คือรูปกาย แล้วก็ความรู้สึกของใจความรู้สึกก็มีอารมณ์มีความทรงจำมีความคิด เรียกว่าถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้เห็นกายเห็นใจ นะ เห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นความไม่น่าไว้วางใจ อย่างถ้าเราเห็นโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ เห็นคนที่แสวงหาด้วยความหิวกระหาย ด้วยความร้อน ด้วยความกันดารด้วยความทุกข์มีโรคภัยไข้เจ็บเห็นความแก่ เห็นความชราเห็นความตาย เราเห็น เทวทูต เห็นสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราสนใจเรียนรู้หาทางออกจากทุกข์ แต่ถ้าเราเห็นอารมณ์ความสนุกสนานความเพลิดเพลิน มันก็เมาในวัยเมาในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อน ไปตามความเมาแล้วแต่ใครจะเมาอะไรนะ คนเมาในรูปก็หลงอยู่ในรูป ถ้าเมาในรูปตัวเองก็ชมตัวเองให้ตัวเองฟัง โอ้เรานี่หล่อจังเลยว่าหล่อที่สุดในโลกแล้วล่ะเรานี่ นะแล้วเราสวยที่สุดในโลกแล้วล่ะ แล้วก็ชมตัวเองให้เพื่อนฟังอย่างเงี้ยนะ ไม่มีคนชมหรอกชมตัวเองนี่แหละให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็รำคาญนั่นแหละนะ หลงรูปตัวเอง นะชมตัวเองให้เพื่อนฟังจนเพื่อนรำคาญจนเพื่อนไม่คบ นะเพื่อนเห็นหน้ากันมันชมแต่ตัวเองให้เราฟัง หลงรูปคนอื่นอย่างเช่นหนุ่มสาวนะ ไม่ได้เห็นหน้าเขานี่มันใจจะขาดเลยต้องเห็นหลังคาบ้านก็ยังดีปั่นจักรยานไป หาเขา นะ เห็นผ่านหน้าบ้านแป๊บนึงนี่มีฟอร์ม <laughs> ทำเดินผ่าน เฉยๆอยากเห็นหน้าเขาแต่ไม่เจอ นะ ถ้ามีเบอร์โทรก็โทรไปคุย4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงโทรจนหูร้อน คุยสาว <laughs> นะ พอไม่เห็นเขาก็ทุกข์ใจ หลงอยู่ในรูปคนอื่น นะโอ้ หลงอยู่ในเสียงคนอื่นอย่างเงี้ย เราทำงานมา แต่ว่าเราไปจ่ายค่าตั๋วนี่แพงกว่าค่าแรงเราอีกอย่างเงี้ยนะ แต่ความหลงในรสหลงในสัมผัสโผฏฐัพพะนุ่มเบาแข็งอ่อน ทำให้ เรามืดมนอยู่เหมือนถูกอสรพิษร้ายฉกกัด ตาบอดหูหนวกใครจะพูดถึงโทษของกามคุณเราก็ไม่ได้สนใจเลย นะไม่ได้สนใจเลยว่าเราเมาอยู่ จนกว่าเราจะพัดพรากจากสิ่งนั้น คือได้รับรสชาติของความพัดพราก นะมีความทุกข์เกิดขึ้นจากความพัดพรากก็ดีหรือมีคนมาแย่งสิ่งที่เรารักไป นะเมื่อเราพัดพรากจากสิ่งนั้นมันก็จะกระเทือนใจ หลงในรูป หลงในอารมณ์หลงในเวทนา ก็อย่างเช่น เมาในวัย หรือว่าเมาในสารเสพติด ยาเสพติดสนุกสนานปาร์ตี้ นะถ้าเล่นไพ่ก็เล่นไพ่ได้ตลอด7 วันโดยที่ไม่กลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยแบบมันหลงอยู่ในอารมณ์ นะอารมณ์ที่ต้องการชนะอย่างเงี้ยนะ ปาร์ตี้ก็ นอนต่อก็ลุกขึ้นมาไปเที่ยวต่อไปต่อไปต่อไปต่อถามหาอยู่ในอารมณ์นั้น เรียกว่าเมาอยู่ในอารมณ์นั้น นะ หลงอยู่ในสัญญา เข้าใจว่าโลกทั้งโลกนี้จะต้องเป็นเหมือนอย่างที่เราเห็นเท่านั้นอย่างเงี้ยนะ ตัดสินใจโลกด้วยความเห็นอันคับแคบของตัวเอง จนบางครั้งเข้าใจว่าคนอื่นจะสกปรกเหมือนตัวเอง อันนี้เรียกว่าหลงอยู่ในสัญญา ถ้าหลงอยู่ในสังขารก็คิดไปเองว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้น มันจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเลยอย่างเงี้ย คิดคาดคะเนไปเอง นะโดยที่เรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ก็กลายเป็นความ วิตกกังวล นะ หลงอยู่ในความรู้ ก็ หลงอยู่ในความรู้ก็สำคัญว่าเรารู้เมื่อเราสำคัญว่าเรารู้ เวลาที่เราเห็นคนที่เขาไม่รู้เราก็เหยียบย่ำเขาได้ นะ เขาแบบทำไมเขาไม่รู้วะเนี่ยเรื่องง่ายๆเองอย่างเงี้ยนะแล้วก็เหยียบย่ำเขาได้ แต่ว่าหลงว่าเราดีกว่าเขาก็เหยียบย่ำเขาได้ ถ้าหลงว่าเราด้อยกว่าเขาเห็นใครทำดีแล้วก็จะไม่ชอบ มันจะร้อนใจคนนั้นดีกว่าเรา ทำไมเขาดีจังเลยวะไม่ชอบเขาเลยทำไมเขาทำดีจังเลย อะไรมีความริษยาเป็นมายาอยู่ สำคัญว่าเราด้อยกว่าเขา สำคัญว่าเราเสมอเขาเราก็จะประมาท แล้วก็จะประมาทเขาเหมือนเรานี่แหละอย่างเงี้ยนะสำคัญว่าเขาก็เหมือนเรานี่แหละ แต่บางที เขาอาจจะดีกว่าเราก็ได้ นะ อันนี้ ของใครของมัน นะเรียกว่าการเรียนรู้ นะเพื่อให้เห็นความจริงของความหลงติดอยู่ในรูปในเวทนาในสัญญาในสังขารในวิญญาณ นะถ้าเรา คลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแล้ว นะใจเราก็จะคลี่คลายจากทุกข์ ถ้าพูดอย่างนี้มันเป็นชื่อของ ภาษา เราก็อาจจะได้ยินได้ฟังมาบ้างแล้วแต่อาจจะยังเห็นภาพไม่ชัด เรียกว่าสังขีเตนะปัญจุปาทานะขันธาทุกขา ว่าโดยย่อคืออุปทานขันธ์ทั้งห้านั่นแหละเป็นทุกข์ อุปทานขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ได้กล่าวไปข้างต้น นะ ถ้าจะพูดในความหมายที่มันชัดเข้าไปอีก เมื่อไรก็ตามที่ใจเราหลงติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นั่นแหละคือทุกข์ หลงอยู่ในอดีตที่ผ่านมานานแล้วเราก็ยังวนเวียนอยู่ หลงอยู่ในอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง หลงอยู่กับปากของคนอื่นว่าเขาจะนินทาเราว่าเขาจะชมเราว่าเขาจะพูดอะไรให้เรา เมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปคล้องอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้แล้วก็จะกังวล หลงติดอยู่กับ คนรักว่าทำไมเขาไม่ทำอย่างนั้นทำไมเขาไม่ไปอย่างนี้อย่างเงี้ยนะเราก็จะมีความกังวลใจ หลงอยู่ในลูกทำไมลูกเราไม่ตั้งใจเรียนเลย ก็จะมีความกังวล เมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปคล้องหรือติดอยู่กับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ นั่นแหละท่านเรียกว่าทุกข์ ท่านก็เลย สอนให้เราเห็นความจริง ว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้จริง นะเราไม่สามารถบังคับให้เขาพูดให้ได้ดังใจเรา เราไม่สามารถไปบังคับให้เขา คิดดีเหมือนกันทุกคน แม้ความคิดเราจะดีก็ตาม แต่ในโลกนี้มันมีทั้งคนที่คิดดีคนที่คิด ปักกลางๆนะคนที่เห็นแก่ตัวคนที่มีความคิดวิปริต จะขโมย คนที่แบบป่วยทางจิตคนที่เมายาเสพติด มันทัศนคติของโลกของความเป็นจริงมันเป็นสากลมันคือเป็นแหล่งของทุกคนอยู่แล้ว เมื่อเราเห็นความจริง เราก็จะเริ่มเห็นว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไร เราก็จะเห็นบางทีเราก็มีความผิดพลาดเหมือนกัน นะเมื่อเราเห็นความจริงชัดเราก็จะเริ่มระวังตัวเอง ระวังความคิดตัวเอง นะ พอใจมันเห็นความจริงมันก็จะเริ่มคลี่คลายจากความเข้าไปยึดถือผิด นั่นเรียกว่าปัญญา ถ้าเรามีปัญญาเห็นตามความจริงแล้วใจมันก็คลี่คลายจากทุกข์นั่นเอง นะเมื่อเรามีปัญญาเห็นตรงตามความจริงแล้วใจก็จะคลี่คลายจากความทุกข์นั่นเองคือคลี่คลายจากความยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง นะจุดสำคัญของศาสนานี่ คือปัญญาที่เห็นตรงตามจริง นะ ระหว่างดูลม กับดูจิต มันอาศัยกันอยู่ นะถ้าเราเห็นลมเราก็จะเห็นอารมณ์ ถ้าเราเห็นลมหายใจเราก็จะเห็นความคิดเห็นอารมณ์เห็นสังขาร นะมันอาศัยกันอยู่ นะ เรียนรู้ไปควบคู่กัน นะ